สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คุณหาเจอหรือไม่ ชาวเน็ตตาเหลือก คนเพียง 1% เท่านั้นที่จะหาช้างในรูปนี้เจอ เรียกว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงกับตาเหลือกกันเลยทีเดียว มีคนเพียง 1% เท่านั้นที่จะหาช้างตัวใหญ่ในรูปนี้เจอ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนต่างตาเหลือกกันเลยทีเดียว นี่คือรูปภาพที่เฮตทิกนิกซึ่งเป็นผู้ใช้ TikTok ยื่นคำท้าให้กับทุกคน โดยในรูปภาพของนายพรานที่ลายล้อมด้วยต้นไม้ภาพนี้ มีรูปช้างซ่อนอยู่ ซึ่งมีคนเพียง 1% เท่านั้นที่สามารถหาเจอ เชื่อว่าหลายคนที่พยายามมองหาช้างที่อยู่ในภาพก็คงจะเริ่มถอดใจ เพราะหายังไงก็หาไม่เจอสักที แต่ลองกลับด้านหน้าจอดูสิ เมื่อกลับหัวกลับหางรูปภาพนี้แล้ว คุณลองตั้งใจดูภาพอีกสักครั้ง แล้วคุณก็จะเจอช้างที่คุณตามหา เอ๊ะมาถึงตรงนี้แล้วเจอหรือยัง คุณเป็นคนที่หาช้างเจอ โดยที่ไม่ต้องกลับด้านหน้าจอ หรือเป็นคนที่ต้องใช้คำใบ้เพื่อหาคำตอบกันคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ